สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันกับการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันศุกร์ที่ 10 มกราคม พศ 2568 ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงบ่ายครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันในวันที่ 10 มกราคมช่วงบ่ายนะครับ ก็คาดว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง แล้วก็อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 26-29 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 15-17 องศาเซลเซียสครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะครับ โดยจะแบ่งได้เป็น 2 ช่วง ช่วงแรกก็คือช่วงวันที่ 10-13 มกราคมก็คาดว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง แล้วก็อุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 25-29 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 13-18 องศาเซลเซียส ช่วงที่ 2 คือช่วงวันที่ 14-16 มกราคมก็คาดว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า แล้วก็อุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 14-19 องศาเซลเซียสครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากเตือนให้พี่น้องประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมทั้งก็อยากจะให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้งแล้วก็ลมแรงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน